สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมยังคงอยู่ที่งาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ 41 อยู่นะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่บูธของ Toyota แล้วนะครับ มาดูคันนี้ก่อนเลยครับ ที่เขาเปิดตัวในงานวันนี้เลยครับ กับ New GR Corolla Model Year 2024 ครับ เป็นการปรับ Minor Change เล็กน้อยนะครับ เพื่อทำให้ตัวนี้น่าสนใจกับคนไทยมากขึ้นด้วยนะครับ อย่างหนึ่งเลยที่ว่าตัวเกียร์เนี่ยนะครับมีการปรับเป็นตัว 8 Speed Automatic Transmission แล้วนะครับ มาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมว่าอาจจะเป็นตัวที่ทำให้คนบางคนที่โดนแบบว่าไม่ได้ชอบ GR Corolla ตอนแรกอะที่แบบว่ามันเป็นเกียร์ 6 speed manual ใช้งานทุกวันไม่ได้ อันนี้มาแล้วมาตอบโจทย์คนพวกนั้นนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ และมีจำนวนจำกัดนะครับ ประมาณ 10 กว่าคันประมาณนี้นะครับ หลัก 10 ยังไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นรถที่เปิดตัวมาใหม่เอี่ยมเลยนะครับ กับราคา 4.199 ล้านบาทนั่นเองครับ
ใน New Toyota GR Corolla Minor Change นะครับ มีการเปลี่ยนดีไซน์กันชนหน้าใหม่นะครับ เหมือนที่พูดไปแหละ แต่มีการเพิ่มนะครับประสิทธิภาพด้าน Aerodynamic เนี่ยขึ้นมาเยอะกว่าตัวเก่าพอสมควรเลยนะครับ และนอกจากนั้นแล้วการระบายความร้อนเนี่ยมีการปรับมาเป็น ATF Cooler แล้วนั่นเองนะครับ
การตกแต่งด้านในเนี่ยภาพรวมคือจริงๆ มันยังคงคล้ายๆเดิมอยู่นะครับอ่ะพวงมาลัยเนี่ยจริงๆพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยโตโยต้าเมืองนอกจะไม่เหมือนกับในไทยนะครับอย่างหนึ่งตรงนี้นะจอด้านหน้าก็ดูเล็กไปหน่อยนะเอาจริงๆแต่ว่าถือว่าโอเคเลยนะครับ Paddle Shift ด้านหลังพวงมาลัยนี้นะครับด้านหน้าจอ Digital Driver Display นะครับมาพร้อม Adaptive Cruise Control Air 2 โซนนะครับและนี่ครับจุดขายของ GR Corolla คือจริงๆคันเกียร์เนี่ยดูเหมือนเดิมนะแต่ว่าอันนี้เป็นเกียร์ 8 Speed พิเศษนะครับสำหรับรุ่น GR โดยเฉพาะมีทั้ง GR Yaris แล้วก็ GR Corolla นั่นเองนะครับแบบนี้เลยใส่เกียร์ได้ 8 Speed นะครับก็ยังมีระบบ GR4 มาให้ปรับระบบธรรมดา normal นะครับ Sport แล้วก็ 50 50 40 60 หรือว่า 30 70 นั่นเองนะครับแล้วแต่การขับขี่ในสภาวะไหน แล้วก็มีเบรกมือแบบปกติมาให้สำหรับการ drift นั่นเองนะครับนี่เบาะ GR โดยเฉพาะนะครับพร้อมโลโก้ GR เป็นหนัง Alcantara นะครับนั่งรู้สึกกระชับสบาย ด้านหน้าจอ Digital Driver Display ตัวใหม่มาพร้อม Head Up Display ซึ่งอัปเดตตามรุ่น Corolla ใหม่ๆ นั่นเองครับ จะเห็นว่าหลังคาเนี่ยเป็นลายคาร์บอน Kevlar ซึ่งเป็นหลังคาคาร์บอนจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ลายนะ fin shark ด้านบนดีไซน์ตกแต่งสีดำนะครับพร้อมกับโลโก้ Toyota GR Corolla ตรงนี้แล้วก็ด้านล่างเป็นดีไซน์สีดำพร้อมกับท่อ 3 อันสไตล์ฉบับ GR Corolla และ GR Yaris นั่นเองครับ เปิดมานะครับเครื่อง 2.0 3 สูบตัวเดิมนะครับแรงม้าเท่าเดิม 300 แรงม้า 400 นิวตันเมตรนะครับก็เป็นตัวเทอร์โบของเขานะครับตัวที่ขายดิบขายดีกันเหลือเกินนะครับทั้งเมืองนอกแล้วก็ในบ้านเรานะครับ 300 แรงม้า 400 นิวตันเมตร ซึ่งตัวนี้เนี่ยทำ0ถึง100ได้เร็วขึ้นตัวเก่าพอสมควรเลยนะครับด้วยความที่มาพร้อมกับเกียร์ 8 Speed Automatic Transmission แล้วนะครับมีระบบที่ช่วยให้ออกตัวได้เร็วขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ได้เร็วขึ้นเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนโดยคนแต่เปลี่ยนโดยเครื่องจักรนั่นเองครับและนี่ครับอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่พามาโชว์ Public รอบแรกเลยนะครับก็คือนี่ครับ New Toyota Camry ครับ Generation ล่าสุดนี้แล้วนะครับสวยงามมากเลยนะครับมาเห็นของจริงผมทำคลิปรีวิวแล้วแต่อยากมาเห็นของจริงซะหน่อยดู สวยจริงๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตัวดีไซน์หน้าฉลามของเขานะครับ เหมือนในเจ้า New Toyota Prius นะครับที่ทุกคนยังคงรอกันอยู่ว่าจะมาไหมนะครับ แต่ว่าคันนี้มาถึงแล้วดูรอบคันกันสักนิดนึงครับอ่ะตามขึ้นมาดูกันครับ นี่เลยนะครับ New Toyota Camry ปรับมาใหม่สวยงามขึ้นมากเลยนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับเนี่ยวันนี้พูดไปดีไซน์ฉลามด้านหน้านะครับ ตัวไฟหน้าแบบนี้นะ แล้วก็ด้านล่างเป็นดีไซน์กระจังหน้าของ Camry ตัวใหม่เป็นแบบสีด้วยนะครับ ก็คือไม่ใช่แบบกันเป็นพลาสติกขึ้นรูปแต่เป็นแบบสีทั้งกระจังหน้าเลยทำมาได้ดูสวยงามมากนะครับโลโก้โตโยต้าด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็ใต้ฝากระโปรงผมไม่ต้องเปิดให้ดูหรอกทุกคนคงจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับ A25A 2.0 ลิตรนะครับไฮบริดแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ 186 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 221 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับรวมๆก็ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นแรงม้ารวมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้าจะอยู่ประมาณ 227 แรงม้านะครับก็ถือว่าแรงอยู่เหมือนกันนะครับด้านข้างก็ดีไซน์ Camry ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าครั้งนี้นะครับเจเนอเรชันนี้มันไม่ได้เปลี่ยนทั้งคันขนาดนั้นนะครับจะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยพวกเส้นอะไรต่างๆ ยังคงเหมือนเดิมอยู่ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าประตูด้านข้างนะครับแล้วก็เส้นรวมๆเนี่ยยังใช้ดีไซน์เดียวอยู่กับเจเนอเรชันก่อนอยู่นะครับมันจะเหมือนเป็นแบบ Big Facelift มากกว่าแต่เขาปรับมาเป็นเจเนอเรชันใหม่เลยก็โอเค ไม่ได้ว่าอะไรตรงนี้นะครับด้านท้ายดีไซน์สวยงามนี่ Toyota Camry แล้วก็เป็นเหมือนด้านหน้านะเป็นตัวฉลามของเขานะครับพร้อมกับโลโก้ HEV ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า ไฟท้ายนะ ปรับมาใหม่เนี่ย ดีไซน์สวย แต่ต้องบอกก่อนว่า เหมือนรถคันอื่นไหมครับ ใครแอบเห็นก็จะรู้กันเองผมคงไม่ต้องพูดหรอกนะครับ แต่จริงๆผมว่าดีมากนะเนี่ยดูด้านในถือว่าดูโปร่งอยู่เหมือนกันนะถึงแม้มันจะมืดๆหน่อยแต่ว่าตัวสีเนี่ยทำให้ด้านในมันดูสว่างขึ้นมาเลย นะครับด้านหลังเนี่ย ทุกคนคงจะติดช่องแอร์กันนะแต่ว่าผมว่ามันก็โอเคมันเอาไว้เน้นใช้งานมากกว่า ยังมีนี่ไทซีมาให้2ช่องนะแค่นี้ก็ดีแล้วนะครับไม่ต้องไปว่าช่องแอร์เขาหรอก นะมันใช้งานได้ก็โอเคนะครับดีกว่าบางคันที่ ไม่ได้ให้มาด้วยซ้ำมาเอาจริงๆนะครับด้านหลังนี่เปิดให้ดูมีม่านบังแดดนะเป็นแบบอัตโนมือแบบนี้นะครับทำให้เวลาปิดแล้ว ติดฟิล์มยังไงก็ไม่เห็นเมืองด้านนอกหรอกดีมากนะครับ นี่ตรงนี้เก็บให้เขาก่อน นะ มาดูด้านหน้ากันต่อครับ นี่ขึ้นมาดูด้านหน้านะครับจะเห็นว่าตัวพวงมาลัยนี่คือพวงมาลัยดีไซน์ใหม่ของ Toyota นะครับรถยนต์รุ่นใหม่ๆจะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับในอนาคตเราก็จะเห็นกันนะครับแยก2ฝั่งแบบนี้นะครับ Adaptive Cruise Control มีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นครบถ้วนเลยนะครับแล้วก็จอตรงกลางเป็นตัวใหม่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไป full review ตัว Infotainment อีกรอบตอนได้รถมารีวิวแล้วนะครับเร็วๆนี้เราจะเปิดคลิปรีวิวให้ดูทั้งขับแล้วก็ดูภายในรวมๆแต่ว่าก็เห็นประมาณนี้ไปก่อนถือว่าโอเคนะครับเบาะอะไรต่างๆนั่งสะดวกสบายนะผมลองนั่งสักนิดหนึ่ง เนี่ยสะดวกสบายไม่กระชับตัวเกินไปตามสไตล์ของ Camry เพราะเป็นรถที่สะดวกสบายนั่งขับเรื่อยๆ ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ก็ด้านในถือว่าโอเค ผมชอบมากเลยบางคนบอกว่ามันโบราณมันไม่สวย แต่สำหรับผมเนี่ยสวยมากใช้งานง่าย แล้วก็ตัวควบคุมแอร์ยังเป็นแบบปรับด้วยมืออยู่ผมชอบตรงนี้มากเพราะ บางคันมันจะเอาแอร์ไปเข้าไปใช้ในจอทำไมก็ไม่รู้ใช้งานยากแบบนี้ง่าย แล้วผมก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้แก่นะครับ ผมว่าวัยรุ่นส่วนใหญ่ นะครับน่าจะชอบแบบนี้มากกว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้จอมันเยอะเกินใช้งานก็ยากแบบนี้ง่ายๆเรียบๆใช้งานง่ายๆ มีทั้งหมด 3 trim นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ตัว Smart นะครับ ขึ้นมาเป็นตัวพรีเมียมแล้วก็ Premium Luxury แบบคันนี้ตัวท็อปครับบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆนะครับ ตัวเนี่ย Premium Luxury อยู่ที่ 1.789 ล้านบาทนะครับ ก็ราคาไม่ได้แรงเกินไปนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ฟีเจอร์อะไรมากมาย แค่ตัวเริ่มต้นก็พอแล้ว ราคาก็ดีมากนะครับ ต้องไปลองดูกันสำหรับ New Camry คันนี้ครับ
นอกจากนั้นแล้วนะครับในงานก็ยังมีเปิดรถยนต์อีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นในแบรนด์ GR เหมือนกันก็คือ New Toyota GR Yaris Minor Change นั่นเองนะครับมากับราคาที่ก็ต้องบอกว่าแรงกว่าตัวเก่าพอสมควรอีกถึงแม้จะมีคนพูดกันอยู่แล้วว่าโอ๊ยทำไม Yaris แพงจังเลยนะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดังด้านนั้นนะครับแต่ตัวนี้ก็แพงขึ้นมาอีกนะอยู่ที่ 3.499 ล้านบาทนั่นเองนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะสำหรับรถยนต์ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร collectible item ใช่ไหมที่หลายคนเขามองกันอยู่นะครับมาดูดีไซน์ก่อนนะครับจะเห็นว่ารอบๆคันเนี่ยก็ยังคงคล้ายเดิมอยู่นะครับแต่ปรับดีไซน์กระจังหน้าใหม่เล็กน้อยซึ่งคนส่วนใหญ่ผมว่าดูไม่ออกหรอกแต่ว่าถ้ามองที่อินเตอร์คูลเลอร์ด้านล่างจะเห็นคำว่า GR4 ได้แบบชัดขึ้นสวยงามมากขึ้นนะครับแต่ว่าปรับยาวตั้งแต่ซ้ายไปขวาสุดเลยนะครับแล้วก็มาประจบกันตรงกลางด้วยถือว่าสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็มีการปรับดีไซน์บัมเปอร์ด้านหลังเล็กน้อยให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับแต่ว่าเป็น GR Yaris เนี่ยจะเป็นเพียงแค่ท่อคู่ด้านหลังนะจะไม่มีท่อตรงกลางเหมือน GR Corolla นะครับเหมือนเดิมตรงนี้นะเข้ามาดูด้านในก็จะเห็นว่ามีการปรับภายในที่จาก Yaris ธรรมดาปรับมาให้มันดูเป็นรถที่ Racing มากขึ้นนะครับก็คือการปรับทุกอย่างเข้ามาใกล้คนขับมากที่สุดเพื่อที่จะให้อยู่ในเอื้อมมือในการใช้งานเวลาการขับขี่บนสนามหรือว่ากำลังขับสปอร์ตอะไรแบบนี้นะครับทำให้ใกล้คนขับมากขึ้นเอื้อมถึงมือโดยง่ายดายนั่นเองนะครับ ในตัว New GR Yaris Minor Change นะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับ 1.6 ลิตร 3 สูบเรียงเทอร์โบเช่นเดียวกันกับ GR Corolla นั่นเองนะครับแต่ว่ามันเป็น GR Yaris อยู่แล้วเป็นรถยนต์ที่เล็กกว่าก็เลยมีแรงม้าน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ในตัวใหม่นี้นะครับได้มีการเพิ่มแรงม้าก็ให้เข้ากับคำว่า Minor Change มากขึ้นนั่นเองนะครับปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่นะครับแรงม้าเพิ่มจาก 261 แรงม้าเป็น 280 นิวตันเมตรครับและแรงบิดก็เพิ่มจาก 360 นิวตันเมตรเป็น 390 นิวตันเมตรแล้วนะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยตอบสนองดีขึ้นแล้วก็แรงขึ้นด้วยนะครับนอกจากนั้นก็มีการเอาเจ้าเกียร์ 8 Speed นะครับ Automatic Transmission นะเหมือนในเจ้า GR Corolla มาใส่ให้ใน GR Yaris แล้วนั่นเองครับ 8 DAT เหมือนกันนะครับเป็นเกียร์ที่จูนโดย Gazoo Racing หรือว่า GR นั่นเองนะครับและเช่นเดียวกันเวอร์ชันไทยมีขายเพียงแค่เกียร์อัตโนมัติเท่านั้นครับกับราคา 3,499,000 บาทครับ
สำหรับงานในวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับรถยนต์ 2 คันไฮไลท์ของเขาในวันนี้นะครับก็คือคันนู้นครับ New GR Corolla ตัว Model Year 2024 แล้วก็ด้านหลังของผมนี่ครับ New Toyota Camry HEV นั่นเองครับต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็บอกเลยว่ามีแคมเปญที่ค่อนข้างจะดีนะครับเข้ามาชมกันได้ที่งาน Thailand International Motor Expo ครั้งนี้นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมครับวันนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กันอีกเลยครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ